กินส้มหมากม่วงกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ กินส้มกันค่ะ ชีวิตยายก็บ่แม่นว่าแต่มีหมากแอปเปิลข้างบ้านนะคะวันนี้ก็มีหมากม่วงอยู่เด้อนี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ยม่วงนี่แม่นว่าแต่สิกินส้มหมากแอปเปิลข้างบ้านนะคะ แบบม่วงเฮิมนะคะแซ่บค่ะ กินตามสอบไขมันเนาะค่ะไปพี่น้องผู้ใดสอบอันใดก็กินนั่นล่ะแม่นบ่ผ้าข้างหลังยายงามบ่คะลายสวยบ่เนี่ยมิกกี้เมาส์กับมินนี่เนี่ยค่ะซื้อตอนไปเที่ยวอเมริกานะคะดิสนีย์เวิลด์ทางมันสะดวกสบายขึ้นกว่านี้ก่อนเดี๋ยวตายายจะไปเที่ยวดิสนีย์เวิลด์อีก <laughs> สองตายายไปเล่นเครื่องเล่นค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดู <laughs> ตอนที่ไปเที่ยวนะคะ ถ่ายรูปมาเอารูปมาให้เบิ่งค่ะพ่อพี่น้องตอนไปเที่ยวอเมริกาสองตายายไปเที่ยว <laughs> ฝรั่งว่ายายน่ะมันบ่จักย้านอีหยังมันเฮ็ดหน้าซื่อๆอยู่มันบ่ย้านมึงสันคือย้านแท้เพิ่น <laughs> นี่ค่ะ มันเฮ็ดหน้าซื่อๆอยู่เพิ่นว่านะฉันก็ย้านคือกันอยู่เด้ซั่นดอกฉันก็ฮ้องเสียงดังคือกันอยู่เด้ซั่นดอกสองตายายอันนี้เป็น memory ที่ดีๆค่ะ เป็นความทรงจำที่ดีๆเนาะสนุกสนาน <laughs> สองตายาย <laughs> เฒ่าสองเฒ่าไปเที่ยวดิสนีย์นะคะ Disney Story ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ทุกอย่างมัน ดีขึ้นกว่านี้ก่อน จะไปเที่ยวอีกอยู่ <laughs> เที่ยวดิสนีย์นะครับ ไปเที่ยวเอาเลดเพิ่นเนาะ เอาเลดอเมริกา ม่วนดี ของหลาย ของถูก <laughs> ท้ายคลิปวิดีโอก็คือเก่าเนาะค่ะ ขอกำลังใจจากทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ